เป็นนายหน้าเงินล้านด้วยอสังหาริมทรัพย์สำหรับคนที่ทุนน้อยยุคนี้ทำได้อย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคนรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับในคลิปอยู่กับพี่เต๊ะอีกแล้วนะครับซึ่งเป็นทั้งคนที่ดูแลกองทุนนะครับแล้วก็ดูแลเงินทุนนักลงทุนเนี่ยหลากหลายร้อยล้านเลยนะครับเกี่ยวกับการรับจำนองรับขายฝากนะครับ
ครับ นะ ครับ อือฮึ
วันนี้มีคำถามพี่เต๊ะครับพอดีเห็นหนังสือเล่มใหม่พี่เต๊ะมานะ
อ่า
นี่เป็นนายหน้าเงินล้านด้วยธุรกิจ
เจอหนังสือก่อนเจอหนังสือก่อน
ขายฝากอสังหาริมทรัพย์นะครับอยากจะขอพูดถึงก่อนตอนทับคนไหนคนอ่ะ ช่วงนี้หาเงินก็หายาก แต่การเป็นนายหน้าเนี่ยเป็นอาชีพที่ดีไหมกับอสังหาริมทรัพย์ครับ
ต้องบอกว่าในธุรกิจขายฝากจำนองนะพี่เป็นมาทุกอย่างแล้ว เริ่มต้นชีวิตด้วยการเป็นลูกหนี้ <laughs> เรียนจบแม่บอกติดหนี้ก็อยู่300,000 นะครับโดนดอกเบี้ยร้อยละ3ต่อเดือนนะครับคือเกินกฎหมายกำหนดนะ
ครับ โอ้ ครับ
ช็อกอยู่แป๊บหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าธุรกิจเนี้ยถ้าเรามีตังค์เราจะกลับมาทำ
อืม
พอเริ่มทำธุรกิจประสบความสำเร็จกลับมาเป็นนายทุนเป็นนายทุนอยู่แป๊บเดียวครับนะครับมีเงิน8หลักเนี่ยแป๊บเดียวหมดรับหมด รับหมดแล้วทำไงเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นนายหน้าก็ได้เนอะสมมุติว่าทีมเนี้ยอยากลงทุนรับขายฝากรับจำนองถูกไหม
อืม
พี่ก็หาทรัพย์ส่งคิม
อืม
ถูกไหมครับแล้วเราจากนายหน้าปุ๊บเรามีทักษะมากขึ้นถูกไหมเราก็มาบริหารบริษัทถูกไหมครับแต่ท้ายที่สุดเนี่ยมันก็เรื่องเดียวกันคือเราต้องหาทรัพย์เข้าบริษัทเป็นนายหน้า
อืม อืม
เป็นนายหน้าเนี้ยข้อดีก็คือไม่ต้องลงทุนแต่จริงๆได้ช่วยคนนะ
อ๋อไม่ใช่ไปเอาเปรียบเขาเหรอเป็นคนกลางกินส่วนต่างเอาเปรียบเขาไหม
ถ้าเป็นนายหน้าขายฝากเนี่ยได้ช่วยคนนะหรือเป็นนายหน้าขายบ้านเนี่ยจริงๆถ้ามองในมุมลึกๆเนี่ยได้ช่วยคนนะ
ยังไงฮะ
เพราะเขาขายบ้านไม่เป็น
อ๋อหมายถึงคน
ถ้าเป็นนายหน้าขายบ้านก่อน
เหมือนเจ้าของขายไม่เป็น
ขายบ้านไม่เป็น
ครับ
ผมเคยไปดูเนี่ยบ้านเนี้ยแปะขายอยู่แต่ว่าขายไม่ได้
อืม
นะครับนายหน้าก็เลยแนะนำมาให้ขายฝากผมเพราะว่าเขาจำเป็นต้องใช้เงินด่วนแล้ว
อืม อืม
ถูกไหมครับในมุมนายหน้าเนี่ยนายหน้าได้ค่าคอม
อืม
ถูกไหมจากการขายแต่มันยังขายไม่ได้ก็เลยเอามาขายฝากก่อน
อ๋อ
นะครับเขามีความจำเป็นต้องใช้เงินเขาก็กลัวโชคดีว่าเอเจนต์คนนั้นเนี่ยนายหน้าคนนั้นเนี่ยรู้จักผมรู้จักอาจจะรู้จักทางออนไลน์ฟังคลิปที่เราเคยคุยกันว่าเราช่วยคนนู้นมีเคสแบบนี้ช่วยคนนั้นช่วยคนนี้เขาก็อยากจะให้
อืม
ลูกค้าเขาเนี่ย
อืม
นะครับได้เจอเราได้เจอคนที่เข้ามาช่วยเหลือเขา
ครับ
นะครับหรือบางทีคนรู้จักกันมาเล่าสู่กันฟังว่ามีปัญหาช็อตตัง
อืม
จะไปกู้ยืมนอกระบบก็กลัวอย่างเงี้ยเขาก็ชี้มาให้เราเลยแต่การที่ชี้มาให้เราเนี่ยเขาก็ได้ค่านายหน้าด้วยนิดนึง
อ่า โอเค ต้องบอกก่อนว่าปกติเนี่ยนายหน้าเนี่ยมันเป็นเหมือนอาชีพที่แบบใครๆมันก็เป็นไปได้เป็นได้นะครับแล้วก็ในชีวิตจริงๆเราอาจจะเป็นนายหน้าสำหรับอะไรสักอย่างอยู่แล้วเช่นแนะนำเพื่อนไปซื้อนู่นซื้อนี่แต่ในวงการอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันมีค่าคอมมิชชั่นจากนายหน้าชัดเจนมากอย่างเช่นการฝากขายก็คือเอาสินค้าเอาอสังหาไปขายคนอื่นขายได้ก็ได้ค่าคอมไปหรือว่าหานายหน้าเกี่ยวกับปล่อยเช่าก็มีเหมือนกันนะครับปล่อยเช่าก็ได้เงินขายก็ได้เงินแต่อันนึงที่เต๊กกำลังพูดถึงเนี่ยก็คือขายฝาก
ครับ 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 ครับ
ผมว่าคนส่วนใหญ่อะเข้าใจแหละแบบขายบ้านอะแต่ขายฝากคืออะไรอะพี่
ครับ ขายฝากจำนองแล้วเรียกคู่กันขายฝากจำนองก็คือ
ยังไงฮะเออ
การนำอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมาขอกู้มันคือการปล่อยสินเชื่อประเภทหนึ่งนะครับก็ต้องใช้นายหน้าด้วยนะครับสมมุติว่าปกติทรัพย์ราคา10ล้านถูกไหมครับเราจะอนุมัติยอดขายฝากจำนองนะครับสมมติมาขอกู้นะมีอสังหา10ล้านเราจะอนุมัติกันอยู่ที่ประมาณ
อืม อืม อืม
50-60% ก็คือ 5-6 ล้าน
ครับ
แต่ถ้าจำนองเราจะให้ต่ำกว่าคือให้ประมาณ 3-4 ล้าน
อืม
30-40%
อืม
นะครับ ก็คือมีอสังหามาต้องการใช้เงิน
อืม
ด่วนด้วย
อืม
นะครับแล้วก็มากู้กับเรา Home for Cash นะครับเราก็จะปล่อยอนุมัติกู้ไปตามเงื่อนไขนี้
อืม ครับ
ครับ
เหตุการณ์จริงเนี่ยพี่เต๊ะเอ๊ะไอ้ขายฝากมันก็เหมือนกันธุรกรรมการกู้เงินแบบนึงแต่การขายบ้านก็คือการขายบ้าน
ครับ ครับ
มันมีมาบรรจบกันยังไงสำหรับนายหน้าฮะ
สมมุติว่าเอาเป็นนายหน้าขายบ้านมือสองนะนายหน้าก็มีหลายแบบนายหน้าขายบ้านมือสองเนี่ย
ครับ อืม อืม
ลูกค้าเนี่ยขายบ้านมือสองฝากนายหน้าขายบ้านมือสองไว้
อืม ครับ
สมมุติว่าตั้งราคากัน10ล้านบาท
อืม
ถูกไหมผ่านไปแล้ว6เดือนยังขายไม่ได้เลยแต่จำเป็นต้องใช้เงินแล้ว
อ่า แบบ
อาจจะมีความจำเป็นต้องใช้เงินสัก2ล้านเบาๆ
ครับครับ
ไม่ได้ต้องการทั้ง10ล้านหรอกถูกไหมอาจจะมีความจำเป็นต้องใช้เงิน2ล้านบ้านหลังนี้ไม่ได้ติดแบงค์ไม่ติดอะไรแล้ว
อ๋อ
คราวนี้เขาก็ติดต่อนายหน้าสมมติอยากจะลดราคามันก็มี2ทางเลือกลดราคาลงมาลดแรงๆเลยจาก10ล้านลดเหลือ8ล้าน
อืม
อาจจะขายได้ไว
อืม
หรือในหน้าอาจจะแนะนำว่าเอามาจำนองก่อนไหมเอาเงินไปใช้ก่อน
อ่า
เพราะมีความจำเป็นต้องใช้เงินแค่2ล้านเองนี่
ครับ
ครับเขาก็ติดต่อมาหาทางเราอย่างเงี้ยนะครับขอกู้เงินแค่2ล้านโดยเอาอสังหาชิ้นนั้นมาจำนองไว้ก่อน
อืม อืม
แล้วก็ประกาศขายต่อ
ได้ราคาที่พอใจ
ได้ในราคาที่พอใจไม่ต้องลดแรง
ไม่ต้องไปลดอ๋อแปลว่านายหน้าเนี่ยก็อยู่กับทั้งคนที่จะขายแล้วก็ทรัพย์ของเขา
ครับ
ถ้าวันหนึ่งเนี่ยคนที่จะขายเขามีความจำเป็นต้องใช้เงินและอสังหาริมทรัพย์มันเป็นอสังหาก็คือมันสภาพคล่องต่ำจะขายไม่ใช่จะขายได้เลยหรือแม้กระทั่งต้องรอลูกค้ากู้เงินอีกรอธุรกรรมกู้เงินยื่นมัน
ครับ ใช่ ครับ บางทีกู้ไม่ผ่านด้วย
โอ้มัน
บางทีขายได้แล้วนะ
อ่า
ราคาโอเคทุกอย่างลดลงมาแล้วด้วยลดลงมาแล้วสมมติลดลงมา8ล้านแล้ว
อ่า
คนซื้อกู้ไม่ผ่าน
มันก็ต้องเจอประจำอ่ะ
แล้วกู้ไม่ผ่านกินระยะเวลาเป็น 2-3 เดือน
บางครั้งเงินหมุนมันหมด
มันไม่ทัน
ก็เลยจำเป็นต้องใช้ก่อนซึ่งนายหน้าคนนี้เนี่ยก็เป็นคนที่อยู่กับทรัพย์อยู่แล้วอยู่กับ
ครับ ครับ ครับ
เจ้าของอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ก็เลยที่จะเปลี่ยนธุรกรรมเนี่ยจากขายลองมา
ขายฝากจำนอง
ช่วงขั้นก่อนก็คือขายฝากจำนองนะครับแล้วในมุมของนายหน้าเองแบบว่านอกจากจะระหว่างรอขาย
มากู้เงินก่อน ใช่ ครับ
ก็ได้ทำธุรกรรมจำนองตรงนี้มีค่าคอมมิชชั่นอะไรไหมครับ
ครับ โดยปกตินะครับยอดจำนอง2ล้านนะครับค่าปักถุงเนี่ย 5% ก็คือ 100,000 บาท
อ่า
100,000 บาทเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับให้นายหน้าเลยครึ่งหนึ่งคือ 2.5 รับไปเลย 50,000 ไวๆ
ครับ ครับ
นะครับ
อ๋อแปลว่าถ้าพูดจริงๆเนี่ยค่าปถุงคนอาจจะงงแต่มันคือค่า front end fee
ค่า front end fee
ถ้าภาษาแบงก์ก็คือค่า front
ภาษาค่า front end fee
ก็คือค่าแรกเข้าถูกไหม
โดยจะแบ่งใช่ถ้าภาษาแบงค์เนี่ยเรียก front end fee ค่าแรกเข้าถูกไหมครับถ้าในธุรกรรมรับจำนองรับขายฝากเนี่ยเราจะเรียกปักถุงโดยคิดที่
ครับ อ่า อ่า
5 บาท
ครับ
5% 5%เนี่ยแบ่งเป็นค่าคอมมิชชั่นนายหน้า 2.5 อีกครึ่งหนึ่งของนายทุนอีก 2.5
อ่ะอีกครึ่งหนึ่งอ่ะ เหมือนเขาก็จะได้ค่าแรกเข้า
เป็นค่าวิเคราะห์ทรัพย์ค่าแรกเข้าอะไรพวกนี้
ค่าแปลว่านายหน้าเนี่ยก็จะได้ก้อนหนึ่งขึ้นมา
ครับผม ครับ
ถ้ายังไม่ขายแปลว่าได้ก้อนนี้ก่อนก็ไปกินหนมก่อน
ได้ก่อนนี้ก่อน ใช่ครับแล้วก็ทำการขายต่อสมมติทรัพย์ตัวนี้10
อ่า
ล้านได้ไหมถ้าขายจบโดยปกติค่าคอมมิชชั่นจากการขายก็ประมาณ 3% ก็รับอีก 300,000
แปลว่าได้สองรอบเลย
ได้2รอบเลย
ของจริงมีเหรอพี่คนทำอย่างเงี้ยเล่าเคสให้ฟังหน่อยดิ
ครับ มี อย่างหลายๆเคสนี่หลายเคสเลยนะ
เอาเคสที่มันเจ๋งๆเลยที่แบบไอ้หน้าแบบไม่ค่อยรู้เรื่องเลยมีไหมแบบไม่เก่งอ่ะก็ทำเงินได้ไหมอะ
ก็ นายหน้าไม่เก่งคืออย่างนี้เขาอะรับบ้านนี้มาดูแลแล้วคือลูกค้าฝากขายแล้วถูกไหมครับคราวนี้
อืม
ลูกค้าต้องการใช้เงินด่วนเขาก็ลดราคาลดยังไงก็ยังคือขายได้แต่กู้ไม่ผ่าน
อืม
ยังไม่ได้ตังค์
ขายได้แต่กูไม่ผ่านอ่ะ
คราวนี้เขาก็ search สไลด์ Facebook มาเจอเรามาเจอเต๊ะ Home for Cash
ครับ
เขาก็ส่งงานตรงๆอย่างนี้เลยเขาถามว่ามีค่าคอมไหมเราบอกมีให้ 2.5 นะครับไม่รู้จักเรามาก่อนเลยนะ
อ่า
เพิ่งมารู้จักกันเนี่ยเพิ่งทักแชทมา
เออ
แล้วก็ไปบอกผู้เจ้าของบ้าน
ครับ
ว่ามาฝากเจ้านี้สิเขาดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เพราะดูคลิปเรามา
อ่า
ครับถึงจบวันเนี่ยครับก็รับค่าคอม
อืม
สักพักครับไม่เกิน3 เดือนบ้านหลังนี้ขายได้ ก็ได้ค่าคอมอีกทอดหนึ่ง
อ่า
ครับ
ก็ได้สองต่อเลย
ได้2ต่อเลยครับคราวนี้เขาก็เหมือนกับว่านายหน้าคนนั้นเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าอุ่นใจและมันอยู่กับเรา
อ่า
แล้วก็เขาก็จะเก่งกว่านายหน้าคนอื่นคือมีทางเลือกให้ลูกค้าผู้มาฝากขาย
อ๋อแปลว่า
ว่าถ้าช็อตนะ
อ่า
มากู้ก่อนได้มาขอจำนองขายฝากก่อนได้
อ่า ก็ win-win แปลว่านายหน้าเนี่ยนอกจากจะได้ค่าคอมจากการขายแล้วก็ดูแลลูกค้าถ้าเขาเดือดร้อนเรื่องของการ
ครับ ใช่
เงินก็ได้อีกต่อหนึ่งแปลว่าเขาก็ support ลูกค้าได้มากขึ้นนะเอาจริงๆอ่าใช่ใช่
ใช่ จริงๆเขาก็เป็นนายหน้าที่ดีขึ้น ที่เก่งขึ้นเพราะว่ามีทางเลือกให้ลูกค้ามากกว่านายหน้าทั่วไป
แต่อีกมุมหนึ่งคือก็มีช่องทางทำเงินได้มากขึ้นเหมือนกัน
ใช่
อ่าและถ้าแบบคนบางคนไม่
นะครับ ครับ
ได้ขายอสังหาจะเป็นขายฝากอย่างเดียวเนี่ยมันพอทำได้ไหมพี่
อือฮึ อันนี้อีกเคสหนึ่ง
อ่า
อันนี้อีกเคสหนึ่งเป็นคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับอสังหาเลยนะ
ครับ
คนแถวบ้านผมก็บอกว่าเนี่ยผมรับจำนองรับขายฝากอยู่นะสมมุติว่าเราไปตัดผม
อ่า
เดี๋ยวนี้ผมตัดผมทำเล็บร้านแถวบ้านถูกไหมแล้วก็ไปบอกเขาแล้วผมตัดร้านซาลอนร้านผู้หญิง
อืม
นะพอดีไปรับคุณแม่อย่างเงี้ย
อืมก็หน่อยอ่า
ก็ไปบอกเขากินก๋วยเตี๋ยวก็ไปบอกเขา ร้านก๋วยเตี๋ยวกับร้านตัดผมเนี่ยเป็นแหล่งเลย
อืม
ครับเขาก็จะมาคุยกันว่าเฮ้ยเนี่ยลำบากมากเลยพอผมออกไปแล้วผ่านไป 3-4 วันเฮ้ยเนี่ยช่วงนี้เงินฝืดมากเลยมันไม่พอใช้จะไปกู้ยืมเนี่ยมันก็ดอกแพงเขาบอกนี่เลยมากู้เจยุพินเลยเจยุพินเขารับจำนองรับขายฝาก
อันนี้คือแม่
นี่คือแม่แล้วเราไปรับไปส่งไง
อ่า
ลูกกู้ลูกเจยุพินเลยเนี่ยนะครับมีถ้ามีที่ดินนะเขาให้เลยไวมาก
อืม
แล้วมันอยู่แถวบ้านด้วยไง เราคือส่งมาเนี่ยเราดูปุ๊บเรารับได้เลยเพราะมันใกล้ ถูกไหมมันใกล้สมมติพี่เต๊ะอยู่เกษตรนวมินทร์เนี้ยเขาก็ต้องส่งอสังหาที่อยู่ย่านร้านตัดผมร้านก๋วยเตี๋ยวมาถูกไหม
อืม
ส่งมาปุ๊บรับค่าคอมเลยเขาก็ไม่อยากได้ค่าคอมเลยนะเขาขอค่าแนะนำนิดหน่อยขอสัก10,000ก็พอช่วยเขาบอกว่าลดให้ได้ไหม
อืม อืม
ค่าปักถุง5 บาทเนี่ย ลดให้ได้ไหมผมก็บอกว่าลดได้ครับลดได้แล้วก็ไปถาม คุณน้าเจ้าของร้านทำผม
อ่า
ว่าเอ้ยเรามีค่าคอมตัวนี้ให้แต่ว่าผู้กู้เนี่ยนะครับคุณน้าอีกคนนึงเนี่ยผู้กู้เนี่ยขอลดหน่อย
อืม
บอกได้ไม่เป็นไรเอามา10,000ก็พอ นะครับเงี้ยเขาบอกเป็นค่าน้ำค่าไฟละกันจะได้ติดป้ายให้อะไรอย่างเงี้ยจริงจังแล้วเขาที่ทำจริงจังแล้วจากแค่บอกต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยร้านนี้ก็จะมี service ไง ทำผมพร้อมปล่อยกู้
อ่าได้ค่าคอมกันปล่อยกู้ด้วย
ได้ค่าคอมด้วยนะครับก็มีลูกค้าส่งมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยอันนี้คือไม่เกี่ยวกับอสังหาเลยเขาก็แค่เรียกว่าส่ง
อ่ะ
lead คือไม่รู้นะได้ไม่ได้เพราะเขาไม่รู้อสังหาราคาเท่าไหร่ยังไงแต่ไปคุยกันเองไปคุยกับเจ๊ยุเอง
อืม แต่ถ้าแบบไม่มี discount เนี่ยเขาจะเต็ม
นะครับ ครับผม
2.5 ถูกไหม
2.5ใช่
แปลว่าต่อให้เป็นแม่ค้าที่มีความรู้เรื่องอสังหาเลยแต่แนะนำมาให้พี่เต๊ะ
ครับ ครับ
ก็ได้ 2.5
ใช่
เยอะเหมือนกันนะ
เยอะเยอะ
เพราะว่าถ้าผมเป็นนายหน้าแบบขายบ้านเนี่ยคุณต้องทำเยอะนะคุณต้องเดิน
ใช่
statement ลูกค้าไปติดต่อแบงค์ทำเรื่องกู้โอนที่ดิน
อ่า ครับ ครับใช่
รอไปหลายเดือนด้วย
ใช่
กว่าจะได้แต่ถ้าเป็นนายหน้าขายฝาก ส่งให้พี่เต๊ะ
แป๊บเดียวเพราะว่า คือคนที่มาทำผมถูกไหมกับคนที่มากินก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวก็เคยส่งมานะ เขาจะอยู่แถวย่านนั้นอยู่แล้ว
อ๋อ
พออยู่แถวย่านนั้นอยู่แล้วเนี่ยส่งมาเนี่ยเราตอบได้ทันทีว่ารับได้หรือรับไม่ได้เพราะเรารู้ราคาอยู่ในหัว
ครับ
แล้วก็ใกล้ด้วยแล้วก็ไวด้วย
อ่า ครับ
รีบด่วนใช่ไหมเดี๋ยวเที่ยงไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วไปดูกันเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับไวด้วย
แล้ว ถามหน่อยดิครับพี่เต๊ะแล้วตกลงพี่เขียนว่าในหน้าเงินล้านอย่างเงี้ยมันทำเงินล้านได้จริงๆไหม
ครับ
หนังสือเนี่ย เงินล้านได้ไปจริงป่ะในหน้าเนี่ยพี่
อ่ะ หนังสือเล่มนี้นะครับออกสัปดาห์หนังสือถูกไหม
อ่าอ่า
ต้นเดือนเมษาถูกไหม
ครับ
นะครับผมมีดีลก่อนปิดสงกรานต์
ยังไงฮะ
นะครับ รับจำนองไป65 ล้าน
โห โอ้โห
<laughs> ค่าปากถุง 5% เท่าไหร่
คูณดิเท่าไหร่ฮะ
กดเลย กดเลยงงเลย งงกันไปเลย
ก็คือดีลนี้65ล้าน
เดี๋ยวนี้65 ล้านครับเดี๋ยวนี้65 ล้าน
ทรัพย์ราคาเท่าไหร่อะไรทรัพย์
ทรัพย์ราคา240 ล้าน
แปลว่าหลักประกันเนี่ยหลักทรัพย์เนี่ย
ครับ
200เท่าไหร่
40 ล้าน
40ล้านแต่เขามาขอ65ล้าน
ครับ ใช่ครับ
อ่า
ผมตอบอนุมัติเลย
เอา
แล้วค่อยไปดู detail ทีหลังเพราะราคาประเมินเอกชนมาเป๊ะราคาประเมินราชการก็มาเป๊ะครบเอกสารทุกอย่างมาบอกอนุมัติเลย แต่เดี๋ยวขอดู detail ลึกๆก่อน
อ่
นะครับ
แล้วค่าคอมเนี่ยยังไงฮะ
3.2 ล้าน
เคสเดียว
ครับ
นายหน้านะ
ครับ
เออแล้ว
แต่ต้องแบ่งกับเรานะคนละครึ่ง
เขาก็มาเท่าไหร่1.6 ล้าน
1.6 ล้าน
เอาว่าเคสเดียวในนั้น1.6 ล้านเลย
1.6 ล้านเลยครับ
โอ้โห
งงมากนะหน้านี้ยังงงๆเลย
ได้ดังได้ไงวะเนี่ย1.6 ล้านเข้ากระเป๋า
งงๆเขายังงงๆเลยมานั่งคุยเขาว่าเอออะเอออะผมเนี่ยคุยคนเดียว
อันนั้นก็จะงงๆหน่อย
เคลียร์หมด อะไรนายหน้าก็ยังงงๆอยู่เหมือนถ้าในภาษาการขายเนี่ยเขาเรียกว่าแค่ส่งลีด
อ่า
แต่เราจ่ายเป็นค่าคอมเลยแค่ส่งลีดคือส่งมาปุ๊บ
แต่โอ
นัดมาเจอ นายหน้าไม่ได้พูดอะไรเลยนะ ผมพูดอยู่คนเดียวเลยผมเหนื่อยมากเลย65 ล้านผมพูดอยู่คนเดียวผม survey ผมนู่นผมนี่ ทีมงานผมทำทุกอย่างก็หมดทุกอย่างแบ่งเท่ากัน
แบ่งเท่ากัน เออไม่ธรรมดา
1.6 ล้านยังงงๆยังงงๆอยู่
ยังงงๆนะครับอันก็แปลว่าหนังสือเล่มนี้ที่เขียนเนี่ย
ครับ
ทำได้จริงๆไม่ใช่แบบเฮ้ยเอาแบบ
ทำได้จริง ครับ
clickbait เท่ๆไม่ใช่นะครับแล้วถ้าใครสนใจต้องซื้อที่ไหนนะเดี๋ยวนี้ เริ่มต้นนะ
ตอนนี้มีขายB2S C1 นะครับออนไลน์ก็ได้นะครับแล้วเราขายด้วยที่เพจเราเองถ้าสั่งซื้อทางเพจผมเดี๋ยวมีลายเซ็นให้
หรือว่าคิมพาวตี้ก็ได้นะเดี๋ยวผมไปตุ๊บไปจิ๊บเปอร์เซ็นต์ให้นะฮะ
นะครับ คิมโรตีก็แจก ได้เลยได้เลยได้เลย
add ไลน์อะไรพี่เต้แล้ว add ไลน์เขาเตะได้ไหม
ครับผม
แล้วก็คิมพาวตี้ด้วย
คิมโรตีไลฟ์ได้ครับเดี๋ยวผมแจกให้ ผมเซ็นลายเซ็นให้ส่งตรงไปจากออฟฟิศเรา
เดี๋ยว ได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็
นะครับ
add ไลน์คิมไลน์บอกว่าซื้อหนังสือ
ครับผม
นะครับแล้วแอดมินจะถามว่าเอ้ยเอาลายเซ็นด้วยเปล่านี่ก็บอกได้เลยนะครับก็จะมีหนังสือส่งให้
นะครับ ครับผม ครับ ครับ ใช่ ครับผม
นะครับโอเค
ราคาน่ารักครับ225 บาทค่าส่ง50 บาท
นะครับน่ารักแล้วก็เป็นพี่เต้เป็นคนหนึ่งที่ผมรู้จักมา10
ครับผม ครับผม
ปีแล้วพี่
10 ปี
10 ปีเหรอ
ผ่านวิกฤต
เฮ้ยนานมากขนาดนั้นเฉยเนี่ย
<laughs> นาน
เต้ก็ทำขายฝากตั้งแต่น่าจะ10
ครับผม
ปีที่แล้วนะใช่ไหม
ใช่10 ปีที่แล้วอันนี้เล่มที่2เล่มที่2เล่มแรกเป็นนายทุนเล่มที่2เป็นนายหน้า
ก็ งั้นถ้าใครจะเป็นนายทุนก็อ่านเล่มแรกก่อน
ครับผม เล่มนี้ก็ได้เล่มนี้ก็ได้เล่มแรกหมดไปแล้วหมดไปจากตลาดแล้วอะไรอย่างนี้ครับผม
เอาได้เหมือนกัน ถ้าใครแต่ว่าจะขับคนแบบอยากหาอาชีพแล้วก็เป็นในนั้นอยู่แล้วเนี่ยนะหรือว่าอยู่ตามต่างจังหวัดมันก็เป็นเครื่องมือทำเงินอันนึง
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็ได้ทั้งเงินได้ทั้งได้ช่วยคนผมชอบคำนี้นะฮะ
ครับ ครับผม
ก็นี่ครับเรื่องนี้ครับเป็นนายหน้าเงินล้านนะ
ครับ
ด้วยธุรกิจขายฝากอสังหาริมทรัพย์โดยโค้ชเต๊ะนั่นเองนะครับพันธวัฒน์
ครับ
อาจสิริมนชัยนี่อ่านถูกเว้ย
ยอด
อ่ะก็กดอะไรได้นะแต่ว่าถ้าใครแบบต้องการสูตรเร่งรัดแบบอ่านแล้ว เมามันมาก
และอินอยากทำจริง
ยังไงบ้างครับพี่
อยากทำจริงเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า ทุกอย่างนะครับเริ่มต้นจากความรู้นะครับถ้าอ่านแล้วรู้สึกชอบหรือว่าไปฟังคลิปใน YouTube รู้สึกชอบในอาชีพนี้อยากจะเป็นนายหน้าจริงจังนะครับแนะนำให้มาเรียนนะครับเพราะในคลาสเนี่ยคุ้มมากนะครับนักเรียนรอบที่แล้วเป็นนายหน้านะครับ เป็นนายหน้านะครับ ในคลาสเรียนผมนะครับมีนายทุนมารอนายหน้าแล้วครับผมก็เป็นนายหน้าก็ต้องไปแข่งกับนักเรียนด้วยนะครับก็มาเราก็สอนเต็มที่ถือว่ามาเป็นเพื่อนร่วมอาชีพด้วยกันอยู่ใน Ecosystem จำนองขายฝากด้วยกันนะครับ
ครับ
ครับผม
ก็ในคอร์สนี้มีเรียน2วันนะฮะ
ครับผม
วันที่ไหนบ้างครับพี่เต๊ะ
วันที่ 22-23 มิถุนายนนะครับผม ในคลาสนะครับก็จะเริ่มต้นตั้งแต่เล่าให้ฟังก่อนเลยนะครับถึงหลักคิดนะครับหลายคนจะงงว่าเอ๊ะดอกเบี้ย
อืม
9-15% เนี่ยทำไมเขาต้องเอามาขายฝากจำนองเราด้วยนะครับก็เล่า basic ก่อนว่าขายฝากจำนองคืออะไรใครบ้างที่เป็นลูกค้า
อืม อืมอืม
นะครับแล้วก็สอนถึงวิธีการประเมิน
อืม
ราคานะครับแล้วก็คิดคำนวณภาษีนะครับแล้วทุกๆเรื่องที่ผมสอนเนี่ยนะผมก็จะสอนแทรก
อืม
case study จริง
อืม
ที่ยากๆหาฟังไม่ได้
อ่า
คือเราทำมา10ปีเนี่ยนะครับเป็นเกือบพันเคสนะครับแต่เราจะเล่าเฉพาะเคสที่มันน่าสนใจยากๆเคสง่ายๆว่าโอเคทรัพย์นี้สวยไปรับแล้วจบไถ่ถอนเนี่ยก็อาจจะเล่านิดหน่อยแต่ว่าเล่าเคสที่มัน rare item ที่มันต้องระมัดระวัง
คือผมคิดว่าเรื่องโมเดลมันไม่ซับซ้อนเนาะขายฝากเนาะมันก็ไม่มีอะไรมากก็เข้ามาจำนวนแต่ว่าที่คนจะพลาดจริงๆคือเคสพิเศษแบบที่ดินแปลงพิเศษหรือว่ามีเงื่อนไขพิเศษแล้วทั้งคนที่เป็นนักลงทุนเองก็ไม่ทราบ
ครับผม ครับ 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 อือ ครับ
แล้วพอติดมือทีนึงเข็ดเหมือนกัน
ใช่
ดังนั้นเนี่ยการที่โค้ชพี่เต๊ะเนี่ยนะครับอาจารย์เต๊ะเนี่ยเห็นเคสเยอะก็จะรู้ว่าอะไรที่ต้องระวัง
ครับ ครับ
ซึ่งเคสธรรมดาผมว่าคนไม่ค่อยกังวล
ครับ
นะฮะแต่เคสพิเศษเนี่ยต้องดูยังไงแล้วอย่างนี้ระวังเลยเพราะว่าพลาดที
ครับ
หนักเลยนะ
คือมันเป็นเงินก้อนไงต้องบอกว่าจริงๆแล้วนายทุนเนี่ยทำหลายตำแหน่งนะ
เออ อืม
นายทุนต้องเป็นนักประเมินราคาเอง
ครับ
ถูกไหมต้องมาจับผิด ลูกหนี้ที่จะโกงเองเพราะมันเป็นธุรกรรมเงินสดไง
อืม
บางคนถือมีดมารอโกงเราเลยนะ
ก็เอามาแบบว่ากินหมูเลยก็มี
อ่า อ่า อ่าใช่ก็คือว่าเขาอาจจะอยากขายทรัพย์ทิ้ง
อืม
อะไรเงี้ยครับแล้วก็มาหลอกนายทุนถูกไหม
ว่าขอเงินกู้
มาขอเงินกู้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ไม่จ่ายเลย
แล้วเขาไม่จ่ายเลยแล้วหลุดแล้วเราก็รับแพงเกินไปอันนี้เสียเงินโห
แล้วจมนานมาก
จมนานมากใช่ครับแก้ปัญหายากคือถ้ารับไปแล้วเนี่ยครับมาเจอกันเนี่ยมันก็ยังแก้ปัญหายาก
นั้น ความไม่รู้ในนี้แพงมาก
ความไม่รู้แพงเสมอ
นะครับนั้นก็นะคอร์สพิเตวันที่เท่าไหร่ครับ
ครับผม 22 23มิถุนายนนี้นะครับ
นะครับถ้าใครสนใจเนี่ยก็
ครับ
add ไลน์คิมพอปปี้ไลน์ข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็แคปหน้าจอได้มาขอส่วนลดพิเศษ
ครับผม เดี๋ยวมีหนังสือพร้อมลายเซ็นแถมให้
นะครับ เจ๋งมากเลยนะครับมานะครับรวมถึงนะครับคนที่มาเรียนเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีทั้งนายทุนก็เรียนได้
ครับผม ครับผม ใช่
บางคนอยากมีเงินเย็นๆเนาะอยากจะมา
ครับ
ลงทุนที่ผลตอบแทน
ครับ
15% มัน10 11 15ก็จะประมาณนี้ก็ถือว่าสูงมาก
9 ถึง 15โดยประมาณครับผม ถือว่าสูงและมี
แล้วความเสี่ยงเป็นไงบ้างความเสี่ยง
อสังหาริมทรัพย์ค้ำประกัน
โอ้มีหลักทรัพย์ประกัน
ช่วงนี้หุ้นกู้ default บ่อย นะครับ
อย่างน้อยได้ต่อให้เคสที่แย่สุดคือได้ของมาก่อน แต่อยู่ที่ว่าของคุณแพงแค่ไหนด้วย
แต่เราก็ต้องมีความรู้ในการดูเป็น
อันนี้ครับ 2คือนายหน้า
มีความรู้ในการดูเป็นครับผม
คนที่แบบอยากจะหาเงินเพิ่มขึ้นเพิ่มเติม
ใช่โอ้ ครับ ครับ
คอเนี่ยก็จะให้คุณติดอาวุธได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วจะมีอะไรฝากถึงแฟนๆไหมครับ
นะครับก็ฝากหนังสือแล้วฝากคอร์สละกันนะครับแล้วก็อยากให้เอาความรู้เนี่ยนะครับไปช่วยคนนะครับเพราะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี
อืม
นะครับเราได้ดอกเบี้ยเนี่ย9-15%เนี่ยก็ถือว่าสูงแล้วนะครับถ้าอะไรนิดอะไรหน่อยเงี้ยช่วยเหลือกันได้เงี้ยนะครับก็ช่วยเหลือกันเพราะว่าทางผมเองเนี่ยมาจากลูกหนี้เนอะเราไม่มีนโยบายยึดทรัพย์
อืม อ่า
นะครับถ้าไถ่ถอนได้แล้วค่อยไปขายต่อให้เงินเขาคืนอะไรเงี้ยก็จะดีที่สุดเลยนะครับเราช่วยกัน
ครับ เพราะพี่เต้เองเนี่ยก็เข้าใจจริงๆนะตอนแรกผมเป็นคนที่กังวลมากคือในมุมของผมการปล่อยกู้เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ไม่ค่อยจะน่ารักอันนี้มุมอันนี้ผมก่อนอันนี้ภาพจำนะคือรู้สึกเฮ้ย
ครับผม ครับ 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 ภาพแรกใช่
ปล่อยกู้มันน่าจะต้องโหดไหมวะมันต้องไปยึดบ้านเขาปะวะหรือมันต้องทำให้เขาแบบเห็นน้ำตาคนร้องไห้ผมว่ามันน่าจะเครียดแต่ว่าพี่เต้เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มีมุมมองนี้ที่ดีมากนะครับแล้วก็มี
ครับ ครับ
mindset ในการจัดการทั้งความเสี่ยงทั้งผู้ลงทุน
ครับ อือฮึ
ทั้งผู้ขอกู้ทั้งผู้ให้กู้คือ
ครับ
ค่อนข้าง balance ได้ดีนะจากประสบการณ์เนี่ยแบบ10
อือฮึ
ปีเลยทีเดียว
ครับใช่
ผมคิดว่าหลายคนที่แบบ คิดว่ารู้แหละว่าธุรกิจเนี้ยมันมีโอกาสเยอะแต่ก็อาจจะมีภาพจำที่ไม่ค่อยอยากจะพิสมัยเท่าไหร่ผมว่าลองมาฟังมุมมอง
ครับ ครับ
mindset พี่เต๊ะผมว่าคุณจะมองธุรกิจเนี้ยไม่เหมือนเดิมแล้วการที่บอกว่ามันช่วยคนอ่ะช่วยจริงๆไม่ใช่แบบพูดเอาหล่อนะ ช่วยจริง
ในหลายๆเคสเนี่ยเขาไม่มีทางไป
ๆ
เขาต้องการมาเขากำลังจะโดนยึดบ้านอย่างเงี้ยอย่างเช่นกำลังจะไปกรมประมงกรมบังคับคดีอยู่แล้ว
ครับครับ อืม
ถ้าเราไม่เข้าไปรับเนี่ยครับมันไม่ได้
อืม อ่า
ครับพอเรารับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ช่วย แนะนำเขาในการเดิน statement ให้ถูกต้องเขาแค่ไม่มีความรู้ในการเดิน statement
อ๋อ
เดิน statement ถูกต้องหรือว่าเฮ้ยเปลี่ยนเป็นให้ลูกกู้แทนกู้ร่วมอย่างเงี้ยเราแนะนำเราช่วยจนไถ่ถอนได้เพราะว่าทุกๆทรัพย์นะครับที่เราจะรับขายฝากเข้ามาเนี่ยนะครับ
มันมีวิธีอ๋อ อืมอืมอืม
เราถามก่อนเสมอว่าเราจะจบธุรกรรมด้วยยังไงเอาเงินมาไถ่มาขายหรือจะกู้คืนอะไรยังไง
อืม
เราก็ช่วยแต่งทรงตั้งแต่วันนี้เลย
อืม
นะครับโดยส่วนมากเนี่ยลูกค้าก็อยู่กับเราประมาณปีนึง6เดือนอะไรเงี้ยครับขึ้นอยู่กับว่าเขาจะสามารถ ปรับปรุงตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนถ้าบางคนที่ติดปัญหานะ
ครับ ครับ
บางคนก็โอเค statement มีปัญหาไม่ได้ผ่อนถูกไหมอาจจะปรับ
อืมอืม
statement ใหม่หรือว่าเอาลูกมากู้ร่วมอะไรเงี้ยครับก็อาจจะไว6เดือนปีนึงก็จบแล้วอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ครับ ที่จริงเรื่อง banking การเงินเนี่ยวิธีเยอะแล้วก็เทคนิคก็เยอะด้วยนะมันความรู้ที่คุณมีเนี่ยอาจจะไปช่วยคนได้เยอะด้วยแล้วก็ได้รับ
ครับ ครับ ครับ
ผลตอบแทนที่สมกับค่าแรงและกันนะครับ
ครับสุดท้ายนี้นะครับขอบคุณสถานที่นะครับซูรุนะครับขอบคุณพี่ตังนะครับเอื้อเฟื้อสถานที่ซูรุนะครับผมเดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทราครับผม
วันนี้ขอบคุณทุกคนนะฟังจนจบนะสุดท้ายครับถือเรื่องกว่าก็เลยก่อนเจอคลิปหน้าสวัสดีด้วยครับ